ลงเรือครั้งแรกเป็นไงครับ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวลงเรือแบบไม่ใช่เรือธรรมดานะเรือเก็บผักบุ้งแบบว่าเส้นใหญ่ๆแบบว่าที่เรากินในก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟครับใหญ่เท่าแขนเลยเป็นไงเพิ่งเห็นว่า
เออ
ต้นเบ้อเร่อเลย นี่อยู่กับผู้ใหญ่แสงกับแม่แก่นะครับเดี๋ยวจะลงเรือไปดูการมัดไม้ใช่ไหมครับ
ผู้ใหญ่แสง การภาค
เพิ่งรู้ว่าผักบุ้งเนี่ยไม่ต้องปลูกกับดินไม่ต้องปลูกอะไรปลูกกับน้ำ งงมาก เดี๋ยวไปดูว่ามันเป็นยังไงครับ
ตื่นเต้นไหมครับ
โคตร
เฮียเป็นไงบ้างอ่ะ เออ สู้ชีวิตมาก เฮียเป็นไงบ้าง
โอ้ยดีครับผู้ใหญ่พาไปไม่ล่มแน่นอนผักบุ้งนี่เรากินต้นอวบใหญ่ขนาดนี้
เออเฮียเคยรู้ไหมว่าผักบุ้งปลูกแบบนี้
ไม่รู้แล้วรู้ปลูกกับน้ำน้ำไหลคือไม่ต้องใช้ดินเลยเป็นแบบ เป็นความรู้ใหม่มากเปิดโลกมากครับเลิศดักดีดูนี่เป็นไง